สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องปอค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกลำดวนมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2ค่ะจำนวน4เส้นนะคะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละ26เซนติเมตรค่ะ วัดจากปลายริบบิ้นนะคะ ถึงตรงรอยที่แม่เหมียวจะพับนะคะ10เซนติเมตรค่ะ วัดได้แล้วพับลงไปนะคะ จับตรงรอยพับเส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่1ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่2ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมานะคะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่1มา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นมาด้านบน ริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านนะคะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือ แล้วเราก็สอดลงไปที่ฐานของเส้นค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานของเส้นหรือใต้ล่างเส้นนี้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ สอดลงไปที่ฐาน หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือสอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ